สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ FC พี่ได้มาทำความสะอาดแถวๆ นี้เนาะ แถวๆ ต้นคริสต์มาสของเดนมาร์กนะคะทุกคน นี่ดูความสูงค่ะ นี่ก็อายุก็ประมาณ 10 ปีแล้วนะคะ อายุประมาณ 10 ปีนะคะ สูงกว่าหลังคาบ้านแล้วนะคะทุกคน ก็ประมาณถึงกี่เมตรวะ 50 15 กว่าเมตรนะคะทุกคน นี่ สูงถึงนั่นเลยนะ และพี่ก็เฝ้ารอเฝ้าฝัน เพราะมันออกดอกมาเห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะซูมให้ดูนะ นี่ออกดอกแบบเพอร์เฟกต์มากนะ นี่ นี่เห็นไหม FC นี่ออกดอกมา นี่ นี่ นี่ดอกมันเนี่ย ไหน ชี้ให้ดูนี่ นี่ดอกมันค่ะ นี่ นี่ดอกมันอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ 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 นี่ดอกอยู่ตรงนี้ค่ะ นะ โอ้ย ชี้ใกล้ก็ไม่ได้ เห็นไหมนี่ นะคะทุกคน นี่ และพี่ก็หวังว่ามันจะออกลูกค่ะทุกคน แล้วพี่อยากจะได้ลูกมัน อยากจะได้ต้นกล้ามันนะคะทุกคน เพื่อที่จะเอาไปที่เมืองไทยค่ะทุกคน แต่ก็ไม่ได้คิดไม่ฝันเลยนะคะ ตั้งแต่ปลูกมานี่พี่ก็ไม่เคยสังเกตนะคะทุกคน พี่ไม่เคยสังเกตเลย ว่ามันมีลูกแล้วมันออกมายังไงนะคะ แต่วันนี้นี่พี่ก็พอใกล้จะกลับเมืองไทยแล้วนะคะทุกคน พี่ก็เลยมาดูใต้ต้นของมันค่ะ นี่ใกล้ๆ นี่เนาะ เผื่อพี่จะได้เห็น แต่นี่ค่ะ จ๊ะเอ๋ พี่ได้สองต้นค่ะทุกคน โอ้โห ดีใจจังเลยอะ นี่ค่ะ นี่คือเบี้ยมันนะคะ ไม่มีใครรู้นะ ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนนะคะ ว่าเบี้ยของไอ้ต้นคริสต์มาสน่ะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ถ้าไม่สังเกตนี่นะ แต่โอ้โห ยายวันนี่ ยายวันนี่เป็นคนที่ฉลาดมากค่ะ แล้วก็รอบรู้รอบเห็น ยอตัวเอง <laughs> เพราะว่าขนาด <laughs> สามีแล้วก็น้องสามียังไม่รู้เลยว่าเบี้ยมันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะทุกคน แต่นี่เบี้ยมันออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ และพี่ก็ดีใจสุดๆ เลยค่ะ ที่พี่มาด้อมๆ มองๆ เพราะพี่จะกลับบ้านเนาะ พี่ก็เลยอยากจะเอาไปที่เมืองไทยค่ะทุกคน พี่ก็เลยได้มาสองต้นค่ะ ก็โอ้โห สุดยอดเลย เดี๋ยวพี่จะลองเอาไปปลูกที่เมืองไทยของเราดูนะคะทุกคน ว่ามันจะสวยงามแบบนี้ไหมนะ แต่ก็ต้องปลูกในร่มก่อนนะ ก่อนที่จะเอาไปลงดินนะคะทุกคนนะ แต่พี่ก็ <laughs> หวังว่ามันจะรอดให้พี่นะคะทุกคน เพราะไม่อยากจะเอาต้นใหญ่ไปเนาะ ถ้าเราซื้อต้นใหญ่ไปกลัวเราไม่ผ่านนะ เพราะเขาก็ไม่ให้เอาต้นไม้หรืออะไรออกนะ พี่ก็ไม่คิดว่าจะเอาต้นใหญ่ไปได้นะทุกคน ก็เลยดีค่ะ ได้ต้นเบี้ยแบบนี้ เดี๋ยวพี่จะพยายามที่จะห่อในกระดาษเนาะ กระดาษหนังสือพิมพ์เนาะทุกคน แล้วจะเอาไปปลูกที่เมืองไทยค่ะ เดี๋ยว เราค่อยไปดูที่พี่ปลูกที่เมืองไทยเลยนะคะทุกคน ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดกลับเมืองไทยหรือว่าญาติไปเมืองไทย พี่จะ ญาติที่อยู่ที่เมืองไทยนะ ถ้าปลูกแล้วต้นมันเป็นยังไง เดี๋ยวพี่ก็จะให้ญาติอัปเดตให้ดูเนาะ และถ่ายรูปมาเนาะ แล้วพี่ก็จะได้บอกกับทุกคนว่ามันเป็นยังไงมั่งนะ ที่อยู่ที่เมืองไทยนะทุกคน นี่ พี่เจอสองต้นค่ะ โอ้โห ดีใจสุดๆ เลย ไม่คิดว่าจะเจอนะ เพราะว่าลูกมันนี่ออกตลอดนะคะทุกคน แต่ว่าตรงนี้หญ้ามันเยอะเนาะ เราก็เลยไม่เห็นนะ และมันก็ขึ้นไม่ได้เนาะ และนี่โชคดีที่สุดเลยที่มันขึ้นมาให้พี่สองต้นค่ะทุกคน แม่ดีใจสุดๆ เลยนี่เห็นไหม ปีหนึ่งก็จะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ จะโผล่ขึ้นมาแค่ชั้นเดียว ชั้นเดียวนะคะ ทุกปีนะคะทุกคน ตอนนี้ก็สูงมากแล้ว นี่สูงไปถึงนู่นเลย แต่ว่าสวยงามมากค่ะทุกคน ถ้าเราเอาไปปลูกที่บ้านเรานะ ที่เมืองไทยนี่ โอ้โห สงสัยจะเด่นเลยนะคะ นี่ค่ะ พี่ก็เลย <laughs> ได้สองต้นค่ะ โอ้โห ดีใจสุดๆ เลยทุกคน สองต้น คอยดูซิว่าจะเอาไปปลูกที่เมืองไทยแล้วมันจะขึ้นให้เราไหมนะคะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ กับเบี้ยต้นในคริสต์มาสเดนมาร์กค่ะทุกคน นี่ค่ะ เบี้ยมันค่ะ ดูตัวแม่มันนั่น นั่น <laughs> โอเคค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน อีกไม่กี่วันแล้วเดี๋ยวพี่ก็ได้กลับไปเที่ยวเมืองไทยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันที่เมืองไทยกับคลิปที่เมืองไทยนะคะ ส่วนช่วงนี้ก็ทำคลิปที่เดนมาร์กไปก่อนนะคะ FC โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย โอ้โห ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้เห็นนะ